21ย่าง20โอ้โหตายหาแล้ว
กูไม่ติด
ไม่ใช่ไม่ติดน้องนะไม่ติดคุก
อะไรนะอีเฟอร์เป็นไรมึงเป็นอะไร
ชอบอีกแล้วเหรอ
มึงเป็นอะไรอีเฟอร์กูถามมึงเป็นอะไรสเปคของเบนซ์
จริงเหรอ สเปคของเรา
สเปคผมรู้สึกว่าอ๋อชอบคนเตี้ยกว่าอยู่แล้วตาสองชั้นนะเอาหมวยก็ได้หมวยก็ได้
เออ
มึงก็ดูไม่เลือกเนาะ
ยังไงอะเหรอ
ไม่คุยกันถูกคออะ
อืม
รู้สึกอาคารมมาก่อนนะคารม
อืม
ต้องพูดดีต้อง
ดี
คารม
ตลก
ตลก
ดีชอบคนคารมดี
อ่ะ
ตลก
เนี่ย
ตลก
ตาสองชั้น
เนี่ย
ฟันสวย
เออ
เนี่ย
กระจับ
ไอเหมือนอีเฟอร์เป๊ะเลยอ่ะ
เอาพี่
มึงพูดมาคือตรงอีเฟอร์ตา
สองชั้น
โตไหม
ตาโต
ตาโตฟันสวย
ปากกระจับ
ฟันสวยปากกระจับ
พูดเก่ง
พูดเก่ง
ไอ้หรอ
เฟอร์ไม่ใช่อีเฟิร์นตอนนี้นะมันคืออีเฟอร์
เออ แต่อีเฟอร์ เออ
ชอบแนวประมาณนี้
ประมาณนี้ครับ
เออ
แล้วถ้าผู้หญิงคนนั้นทำกับข้าวได้อะเพราะเราเด็กอะเราก็อยากจำเป็นไหมจำเป็นไหมผู้หญิงต้องทำกับข้าวได้
ใช่ไหมทุกวันนี้ยังติดรสมือแม่อยู่ไหม
รถมือแม่เหรอติดนะแต่แม่อยู่เชียงใหม่
อืม อ่า
อ๋อคนเชียงใหม่
ผมอยู่ใช่ใช่ใช่ผม
อุ้ยแล้วเชียงใหม่ไส้อั่วดีไหม
อ่ะดี
ไส้อั่วของเราประมาณเท่าไหร่
ไส้อั่วของผมก็จะมา
จงอธิบายลักษณะไส้อั่วของตัวเองอย่างละเอียด
มาตรฐานคนไทยนะ
ขาวยันเชื่อกูไหม
จริงเหรอชอบหัวชมพูมึงว่าหัวชมพูป่ะ
อุ้ย
ไม่เชื่อ
หัวชมพู
เขาคงจะเปิดมึงดูหรอกเนาะ
เออ
คุณได้สิทธิ์นั้นไหม
เอาอีกแล้วเหรอ มา
อะไรนะ
เอสเอ็นอีกแล้ว
แม่กุ้งว่าโคนขาวแต่หัวม่วง